สวัสดีครับ วันนี้ RUBYSHOP มาสาธิตเครื่องพ่นปูนฉาบ สามสิบ ลิตรที่หน้างานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ